สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับคลิปนี้ครับผม วันนี้ช่างแหล่ปทุมจะพามาดู Yamaha Grand Filano ครับ ขี่ไปเวลาชะลอแล้วดับ ดับแล้วเข็นรถไม่ไปครับ ล้อจะติดครับ อ่า วันนี้ผมก็จะพามาดูว่ามันเป็นอะไรครับผม ตัวนี้เป็น Yamaha Grand Filano ประมาณปี สองพันสิบห้า หรือประมาณ หกเจ็ด ปีก่อนครับผม ผมก็ได้ทำการรื้อชุดข้างออกมานะครับผม เรามาดูที่ตัวจานคานนะครับผม ชุดคาร์ดจะวางตำแหน่งแบบนี้นะครับ อ่า เวลาล้อหมุน ไอ้จานตัวนี้มันก็จะหมุนด้วยนะครับ สาเหตุที่ขี่ไปแล้วกระชากแล้วดับแล้วเข็นรถไม่ไปเกิดจากไอ้ตัวนี้นะครับ ตัวถ้วยตัวนี้ น็อตตัวนี้มันจะชอบหลุดออกมานะครับผม หลุดออกมาแล้วมาเจอกับไอ้ตัวนี้ครับ มาเบียดกับตัวนี้ ทำให้รถของเราฝืดครับ เข็นไม่ไป คล้ายๆเบรกติด แต่ว่าไม่ใช่เบรกครับ เป็นน็อตตัวนี้เขาคลาย มันคลายตัวออกมานะครับผม เพราะว่าตัวด้านในจะเป็นสปริงนะครับ ถ้าตัวนี้คลาย น็อตตัวนี้มันจะวิ่งเข้ามาใส่ไอ้หัวกะโหลกคลัตช์ ทำให้เข็นไม่ไปครับเดี๋ยวเราจะถอดออกมาดูครับ ส่วนมากมาจากโรงงาน ตัวนี้เขาจะไม่หลุดง่ายๆนะครับผม เขาจะขันแน่น ส่วนมากเรามาประกอบเองเราขันตัวนี้ไม่ค่อยแน่น ตัวนี้มันจะคลายตัวออกมาครับ มันจะเป็นสปริงครับ สปริงกดลูกรอกสายพาน ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องซื้อน็อตใหม่ก็ได้นะครับผม ให้เราขันเข้าไปให้แน่น เดี๋ยวเขาก็จะใช้งานได้ตามปกติครับ มาดูที่สายพานด้วยนะครับ
มาหอดปากออกหัน
สายพานก็
ดับเครื่องรับโทรศัพท์บัดนี้สตาร์ทบ่ติดเด้อ
แตกร้าวแล้ว ครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนสายพานใหม่ด้วยนะครับ เพื่อความมั่นใจในการใช้งานยาวๆ
เมื่อยเมื่อย โทรศัพท์ดังก็เลย ปิดเครื่องรับบัดสิสตาร์ทไปบ่นี่
ก็คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชม